รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะที่เป็นประเด็นเรื่องคู่สมรสทีนี้ สำนักข่าวอิสรารายงานฮะปปช.ชี้มูลคดีที่2นะภรรยารัฐมนตรีช่วยมหาดไทย นะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคือคุณเกรียงนะแต่นี่คือภรรยา กรณีซื้อเสื้อเหลือง PR ตัวเอง คุณรจนากันตินันฮะ นะภรรยาของคุณเกรียงกันตินันคุณเกรียงเนี่ยปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยยุคนี้เลยนะคุณเกรียงนี่ไม่ได้โดนด้วย แต่ภรรยาเนี่ยโดนนะคดีนี้เป็นคดีที่2คดีแรกเนี่ยที่โดนไปก่อนหน้านี้คือกรณี ปรับปรุงเสริมคันบ่อน้ำและผิวจราจรคอนกรีตนะถนนผ่าน หน้าที่ดินตัวเอง ก็เลยเป็นการกระทำที่เอื้อประโยชน์ให้ที่ดินตัวเองรัฐเสียหายนะอันนั้นโดนปปช.ชี้มูลไปแล้ว แล้วก็คดีเนี่ยไปถึงศาลแล้วนะแล้วก็มามีคดีนี้นะก็คือคดีการจัดซื้อเสื้อเหลืองตาสัญลักษณ์ไปแจกจ่ายชาวบ้าน แล้วมีการปักชื่อรจนาตำแหน่งนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีนะ ซึ่งอันนี้ปปช.เนี่ยได้พิจารณาแล้วนะเห็นว่าเป็นการกระทำที่ ผิดนะจึงชี้มูลความผิด นะอันนี้เป็นอีกหนึ่งคดี นะล่าสุดเลยนะฮะ นะแต่ว่าชี้มูลไปแล้วก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ครับ
ส่วนคดีแรกเนี่ยปปช.ชี้มูลไปแล้วหลังจากนั้น ส่งฟ้องศาลไปเมื่อวันที่ 11 กันยา นะคุณรจนาก็เดินทางไปรายงานตัว แล้วก็ส่งฟ้องต่อคดีศาล อาญาคดีทุจริตศาลปราบโกงไปเรียบร้อย ตอนนี้ย้ำว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ก็ยังมีสิทธิ์ต่อสู้คดี
ใช่
นะฮะ
แล้วคุณเกรียงกันตินันเนี่ย คู่สมรสเนี่ยเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ถ้าไปสแกนดูรายละเอียดคุณเกรียงดูแลหน่วยงานไหนบ้างเพื่อจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่ากับองค์การปกครองท้องถิ่นไง ตกลงเนี่ยไม่มีนะเพราะว่าดูแลก็คือกรมป้องกันและบรรเทา
สาธารณภัย
แล้วก็ดูแลกทม
กทม
องค์การตลาด
ตลาด
นะ
องค์การจัดการน้ำเสีย
เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนอันนี้รัฐมนตรีพท.1เนี่ยแบ่งงานเรียบร้อย
ครับ
นะ